คลิปเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งหรือว่าเครื่องเลือกตั้งที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์บอกว่าจะถูกนำมาใช้กับการเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 ข้อมูลที่ถูกต้องคือไม่เป็นความจริงนะครับ คุณผู้ชมคงอาจจะเคยได้รับคลิปที่มีการส่งต่อกันมาผ่านทางไลน์นะครับไลน์ส่วนตัวไลน์กลุ่มโดยเฉพาะกับไลน์กลุ่มครอบครัวนะครับมีคนส่งเข้ามาสอบถามเยอะเลยบอกว่าเนี่ยเจ้าเครื่องเลือกตั้งตัวนี้ครับที่จะมีการกดปุ่มเนี่ยจะถูกนำมาใช้กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ 24 มีนาคมหรือเปล่าก็ต้องขอชี้แจงนะครับว่าจริงๆแล้วคลิปที่ได้ชมกันไปนั้นเป็นคลิปที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน 2556 ตอนนั้นเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้นำเครื่องเลือกตั้งรุ่นที่ 4 แบบอิเล็กทรอนิกส์ออกมาแถลงข่าวนะครับให้ได้รับชมถึงความคืบหน้าที่มีการพัฒนาตั้งแต่รุ่นที่ 1 มาจนถึงรุ่นที่ 4 โดยรุ่นที่ 4 นี้ก็ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับก็เลยเอามาแสดงให้ชมแล้วก็บอกว่าเครื่องเลือกตั้งตัวนี้เนี่ยได้นำไปใช้กับการเลือกตั้งตามโรงเรียนแล้วก็การเลือกตั้งท้องถิ่นคือมันถูกนำไปทดลองใช้จริงแต่ว่ายังไม่ได้จะมีการนำมาใช้กับการเลือกตั้งระดับประเทศนะครับโดยเฉพาะกับวันที่ 24 มีนาคม 2562 นี้ มีหลายคนสอบถามเข้ามาครับเยอะมากแล้วนินก็เลยลองไปตรวจสอบใน Facebook Twitter สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็พบว่ามีคนแชร์ออกไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ไปเขียนหัวข้อความนะครับบอกว่าเนี่ยเครื่องเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะมีการนำมาใช้กับการเลือกตั้ง 24 มีนาคมก็ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยได้ลงไว้ใน YouTube นะครับช่อง Pacharapapon นี่แหละตั้งแต่ 23 กันยายน 2556 แล้วก็มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับดึงไปแล้วก็ไปส่งต่อๆกันก็น่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าจะถูกนำมาใช้ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็พอส่งต่อกันไปก็อาจจะทำให้สารนั้นผิดเพี้ยนแต่ถ้ามาดูที่ต้นฉบับจริงๆเนี่ยก็มีวันที่ระบุไว้ชัดเจนนะครับ 23 กันยายน 2556 Facebook สำนักประชาสัมพันธ์กกต.ก็ได้ทำภาพออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็กากบาทที่ตัวคลิป ที่อยู่ในไลน์ พร้อมข้อความที่ระบุว่ากกต.ยืนยันยังไม่เปลี่ยนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยันวิธีการลงคะแนนยังใช้วิธีการกาบัตรเลือกตั้งยังไม่ใช้เครื่องลงคะแนนเลือกตั้งนะครับก็เป็นที่ชัดเจนแล้วแล้วก็ต้องให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยหรือว่าช่วยกันแชร์ภาพนี้ก็ได้ดินทำภาพนี้เอาไว้นะครับก็ ขีดค่าไปเลยนะครับว่าไม่ได้มีการนำมาใช้กับการเลือกตั้ง 24 มีนาคมนะครับ แต่ถามว่าเจ้าเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาทำขึ้นมาทำไม เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็ได้ให้รายละเอียดเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตั้งแต่ความเป็นมามีการเปรียบเทียบด้วยนะครับ เปรียบเทียบการลงคะแนนเลือกตั้งแบบใช้บัตรเลือกตั้ง แล้วก็การลงคะแนนเลือกตั้งด้วยเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งในรายละเอียดตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมไปหาดูได้คือเป็นการพัฒนาที่มีมาตั้งแต่รุ่นที่ 1 มาจนถึงรุ่นที่ 4 แบบที่ได้เห็นไปในคลิปนั่นนะครับ แต่ก็ต้องยืนยันสรุปแบบนี้นะครับว่าเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ว่ามีการผลิตขึ้นมาเพื่อทดลองใช้จริงตามโรงเรียนหรือว่าการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่สำหรับการเลือกตั้งระดับประเทศยังไม่ได้มีการนำมาใช้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวดินกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่ง 24 มีนาคม 2562 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ